ตรวจสอบการลงไปที่พื้นที่ภาคใต้นะคะจากการที่ทหารพรานได้ปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีและปรากฏว่าเกิดการต่อสู้ขึ้นนะคะส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตสี่คนวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะสั่งกำชับให้กองทัพบกค่ะดูแลเรื่องนี้แล้วก็ตรวจสอบรายละเอียดข้อเท็จจริงค่ะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้กล่าวอีกว่าพร้อมที่จะดูแลเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะคะแล้วก็ย้ำว่าจะต้องให้ความยุติธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วยค่ะ
อะไรที่เป็นสิ่งที่ต้องดูแลประชาชนแล้วก็ถ้าเป็นภาคประชาชนจริงๆอย่างที่เป็นข่าวเราก็พร้อมที่จะดูแลนะคะก็ต้องให้ความยุติธรรมทั้งสองส่วนนะคะอยากให้ทางด้านของกองทัพลงไป ในเรื่องของการติดสืบ ติดต่อสืบสวนดูข้อมูลทั้งหมดตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดก่อนนะคะ
ทางด้านของพลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภารองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงก็กล่าวเช่นกันนะคะว่าได้ให้เจ้าหน้าที่และแม่ทัพภาคที่สี่เร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าการกระทำของทหารพรานเป็นไปตามกฎการใช้กำลังหรือระเบียบปฏิบัติของทหารหรือไม่ทั้งนี้ก็คงจะต้องรอการสอบสวนเพื่อให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ ส่วนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกระบุนะคะว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายย้ำว่าหากเจ้าหน้าที่ที่ทำผิดต้องถูกลงโทษเบื้องต้นก็ได้มีการย้ายกำลังพลที่ถูกกล่าวหาออกนอกพื้นที่แล้วเพื่อไม่ให้มีผลต่อการสอบสวนแต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่ด้วยเนื่องจากฝ่ายตรงข้ามมีการปรับเปลี่ยนยุทธวิธีในการโจมตีและเพิ่มการก่อเหตุบ่อยครั้งรวมทั้งมีความพยายามที่จะปลุกปั่นมวลชนในพื้นที่ให้เกิดความหวาดระแวงด้วยค่ะ
เมื่อไรก็ตามที่มีการปฏิบัติต่อต่อที่หมาย ไม่ว่าจะเป็นทหารหรือประชาชนก็ตามเนี่ย กำลังในพื้นที่จะต้องดำเนินการในการที่จะต้องตอบโต้ แล้วก็จับกุมผู้กระทำความผิดให้ได้นะครับก็สถานการณ์ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าเนื่องจากเป็นเวลากลางคืนแล้วก็ หากว่ากลุ่มคนดังกล่าวนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ก็ อาจจะไม่เข้าใจในคำสั่งและอาจจะไม่เข้าใจในคำถามที่บอกให้ลักษณะให้หยุดให้อะไรต่างๆพวกนี้มันก็เลยอาจจะเกิดการเข้าใจผิดขึ้นมาได้ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นผมยังยืนยันไม่ได้นะครับว่าว่าจะเป็นลักษณะใดแต่อย่างไรก็ตามนั้นให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย แล้วหากเกิดขึ้น จากการเข้าใจผิดก็คงก็ต้องก็คงก็ต้องต้องต้องดำเนินการให้ความเป็นธรรมก็คือต้องมีการชดใช้มีการเยียวยามีการลงโทษผู้กระทำความผิดนะครับก็อย่างไรก็ตามก็ขอความเห็นใจให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยคงไม่มีใครอยาก ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับเพราะเจ้าหน้าที่ทุกคนก็เสียสละทำหน้าที่
ก่อนหน้านี้นะคะพลโทอุดมชัยธรรมสาโรรัตน์แม่ทัพภาคที่สี่ได้นำพนักงานสอบสวนที่ตั้งขึ้นเพื่อติดตามคดีดังกล่าวเป็นกรณีพิเศษรวมทั้งนำเจ้าหน้าที่จำนวนห้านายมาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้านายยาดือราแมคนขับรถที่ได้รับบาดเจ็บและญาติของผู้เสียชีวิตซึ่งก็เป็นการพบกันครั้งแรกของทั้งสองฝ่ายโดยแม่ทัพภาคที่สี่ได้กล่าวขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บโดยรับปากว่าจะช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบอย่างเต็มที่ไม่ว่าแนวทางการสอบสวนจะออกมาในรูปแบบใด ขณะที่วันนี้นะคะกองทัพบกเองได้ออกแถลงการขอให้ประชาชนนั้นเชื่อมั่นในกองทัพบกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายพร้อมทั้งแสดงความเสียใจกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นในครั้งนี้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างจริงใจและก็หวังว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้จะไม่ลุกลามบานปลายสร้างเป็นความหวาดระแวงต่อเจ้าหน้าที่รัฐที่ยังคงมุ่งมั่นทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยแก่ประชาชนเช่นเดิมค่ะ ในส่วนของผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนายธีรมินทราศักดิ์นะคะพร้อมทางผู้บังคับการตำรวจภูธรและรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีได้นำกระเช้าเข้าเยี่ยมชาวบ้านสามรายที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวพร้อมทั้งได้มอบเงินเยียวยาปลอบขวัญส่วนความคืบหน้าของคดีนะคะล่าสุดจะมีการตั้งคณะทำงานนะคะขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงภายในสามสิบวันค่ะ อีกหนึ่งเรื่องนะคะคุณผู้ชมที่เป็นข่าวคราวกันมาตลอดในช่วงหลาย